สวัสดีค่ะพี่น้อง อุดมพรพาเพลินเนาะ เมื่อนี้นะคะเฮากะมา เบิ่งเรื่องของละมุดเนาะ บางคนที่เบิ่งไอ้ คลิปนะคะเมื่อปีที่แล้วนะคะอุดมพรถ่ายวิดีโอ ละมุดกระสวยมาเล นะคะ อยู่ในสวนเฮาบ่มีหลายต้นเด้นะคะมีแค่2ต้นแต่ว่าก็อยากอัปเดตนะคะอัปเดตแล้วก็เรียนรู้นะคะก็เรียนรู้ไปพร้อมกันไปนำกันเนาะ ปีที่แล้วนะคะลูกจะบ่สวยลูกบ่สวยลูกจะ หน่วยจะเป็นปุ่มๆนะคะแต่ว่าพอมาปีนี้นะคะ อันนี้เขาปลูกอยู่ที่ ปีที่3นะคะ ปีที่แล้วก็เป็นหมากนะคะเป็นหมากเป็นหน่วยเบิดปีนะคะอันนี้เขาปีที่3เต็มแล้วพี่น้องเนาะค่ะเดือนเนี้ยเดือนกันยาเฮาเนี่ยเต็ม3ปี นะคะเดือนกันยาเนี่ยเต็ม3ปีพอดีเนาะสำหรับละมุด2ต้นนี้นะคะอันนี้เป็นกระสวยมาเลนะคะปีแรกก็สงสัยอยู่ว่า กระสวยมาเลเฮาเบิ่งใน เบิ่งของมูนะคะอยู่ในคลิปนะคะหน้าคลิปต่างๆเนาะ กระสวยมาเลเขาจะลูกยาวนะคะปีที่แล้วนะคะจะลูกบ่แบบนี้นะคะปีที่แล้วจะลูกแบบ ออกกลมหน่อยนึงนะคะแต่ว่ามาปีนี้พี่น้องคะนะคะมาเบิงนะคะเป็นรอบนี้นะคะนี่ ลูกเธอก็จะใหญ่ยาวนะคะหรือว่าจะขึ้นอยู่กับการดูแลกับบลูเนาะแต่ตัวนี้นะคะอุดมพรก็ บ่ได้เน้นเคมีนะคะก็จะเน้น ขี้วัวขี้ควายนะคะ ละมุดนะคะตามที่อุดมพรเบิงนะคะปี2ปีน้ำเฮาเนี่ย นะคะ อุดมพรว่ามันเป็น หมาก เป็นหมากเป็นหน่วยตลอดปีเห็นบ่พี่น้องเนี่ย ดก ดกมากถือว่าดกมากนะคะ เฮ็ดจังไหนมันจังสิบ่หัก ว่าซั่น เนาะพอแบบนี้ถ้าหน่วยใหญ่หน่วยมันใหญ่แล้วเฮาก็ ใส่เชือกนะคะเชือกดึงจ้องเนี่ยเห็นบ่พี่น้อง ไอ้ตัวเนี่ยเชือกที่ย่างอยู่นี่นะคะจะเป็นสายยางเนาะ โอ้ย เนี่ยมัดแน่นเลย <laughs> มัดแน่นแล้วก็ได้มาเบิ่งจักเทื่อเนาะพี่น้องเนี่ยเฮาก็ดึงจ้องเอาไว้นะคะ จากปีที่แล้วนะคะตัวนี้ปีที่แล้ว เนี่ย ดึง แต่ถ้าเป็นหมากนะคะคาดว่ากิ่งนี่นะคะกิ่งนี่ ย่านหักอยู่ <laughs> เนาะ เนี่ยก็โอเคอยู่นะคะ นี่จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็น กิ่งทาบนะคะที่อุดมพรเอามาปลูกนะคะเป็นกิ่งทาบ หาซื้อได้นะคะซื้อได้ตาม ตามร้านที่เฮาไว้ใจนะคะ ตามร้านที่เขาขายต้นไม้ที่เฮาไว้ใจเนาะ อุดมพรอยากจะแนะนำว่า บ่ ถ้าเป็นตลาดนัดจังซี่นะคะ อุดมพรก็บ่อยากให้ พี่น้องเฮาซื้อตามตลาดนัดปานใดเพราะว่าเขาเจ้าขายเล่ เล่ไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะบ่ได้ สายพันธุ์ที่ตรงกับเฮา นะคะ ตรงกับเฮาที่เฮาอยากจะได้เนาะ โอ้ยนี่พี่น้อง <laughs> นะเธอก็จะสุกนะคะ บ่ได้มาเบิงนะคะ ก็จะสุกนะคะนี่ก็จะเก็บแล้วนะคะ เนี่ยก็จะเก็บแล้วนะคะ เก็บนะคะ เก็บไปบ่มไปไว้นะคะ ชุดนี้ รสชาติหวาน หวานอีหลีหวานจนแสบคอนะคะ พ่อน่ะ เพิ่นเป็นคนที่มากินละมุดเนาะอุดมพรก็เลยเอามาปลูก เพิ่นกินแล้วโอ้ยติดใจหลายนะคะบ่อยาก ตอนแรกก็บ่อยากให้เฮาปลูกนะคะ แต่เดี๋ยวนี้บอกให้เฮาขยายเลย <laughs> นะอุดมพรก็มีกิ่งตอนอยู่นะคะ เห็นบ่พี่น้อง ดกหลายดกแห้งนะคะ เป็นตลอดปี นะคะ ปลูกเลยนะคะบ่ผิดหวังนะคะ สำหรับนะคะ พี่น้องเฮาเนาะอยากจะ พี่น้องเฮาอยากจะปลูกนะคะครัวเรือนหนึ่งอุดมพรคิดว่าเนาะ มีต้นเดียวก็กินมีต้นเดียวนะคะ ดูแลดีๆนะคะ ก็มีกินตลอดเด้นะคะ มันก็จะบ่ได้มีกินทุกมื้อนะคะ แต่ว่า มันก็จะมีกินแบบ บ่ขาดนะคะ มันก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะสำหรับ เห็นบ่พี่น้อง สำหรับละมุดนะคะนี่โอ้ยสุก <laughs> สุกเนาะก็บ่ได้มาเบิงนะคะ เพิ่งจะย่างมาเบิงเพราะว่าสวนอุดมพรจะเป็นสวนแบบ ปลูกพืชผสมนะคะ ปลูกพืชผสม หวานเลยค่ะ ปลูกพืช สวนผสมจะมีทุกอย่างนะคะสำหรับผลไม้นะคะ มีทุกอย่างที่ตัวเองชอบกินเนาะ ชิมก่อน อ้ายหวานหวาน แสบคอเลยนะ นะ เรื่องของละมุดกระสวยมาเลยนะคะ ปีแรกนะคะ ปีแรกที่อุดมพรถ่ายคลิป สำหรับกระสวยมาเลย ลูกจะบ่แบบนี้นะคะ ลูกจะ ปุ้มนะคะ จะปุ้มจะป้อมจะออกกลุ่มพุละนะคะหน่วยจะบ่ยาวนะคะหน่วยจะบ่ยาวลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะพ่อบ่มแล้วพี่น้องนี่ การบ่มนะคะ การบ่มอุดมพรก็จะบ่มแบบธรรมชาติเนาะค่ะเก็บไปแบบนี้นะคะเขาก็จะไปล่าง นะคะ เก็บแบบนี้ไปแล้วเนี่ย เขาก็จะไปล้างล้างแล้วก็อุดมพรก็จะนะคะใส่ตะกร้าไว้ให้เธอแห้งแห้งซะก่อนนะคะพอแห้งแล้วนะคะ ก็จะนะก็จะใส่ลังนะคะ ก็จะเอาใบจามจุรีนะคะ ก็เอาใบจามจุรีนะคะรองนะคะ ฮองเข่งฮองลังเนาะพี่น้องแล้วก็เรียงละมุดลงนะคะเฮากับบ่มแบบธรรมชาติเนาะค่ะเนาะเนี่ยโอ้ยเพิ่งมาเบิงสันตัว <laughs> เห็นพร้อมกันกับพี่น้องเฮานะคะหน่วยยางยาวยางสวยนะคะค่ะ 3 ปีเต็มแล้วนะคะสำหรับละมุดนะคะเนี่ยการซื้อนะคะ การซื้อต้นไม้นะคะ ต้นไม้ผลไม้เขาก็ซื้อกับคนที่เฮ็ดเกษตรอีหลีนะคะ กับเกษตรกรจริง ๆนะคะ จะได้สายพันธุ์ที่แท้นะคะคือจังอุดมพรเนี่ยก็บ่ได้ว่าบ่ได้โจมตีไผนะคะ คือจังเช่นบางคนติดตามงานอุดมพรนั่นสิเนาะอยากจะได้กิ่งนะอยากได้กิ่งตอนเด้อยากได้กิ่งทาบเด้อุดมพรเอ้ยเนาะกะติดต่อสอบถามอุดมพรได้นะคะในบางช่วงก็สั่งจองกันได้นะคะ ติดต่อสอบถามก็จะมาเบอร์นี้เด้อ 0902300149 นะคะ เบอร์อุดมพรเองนะคะ ID Line นะคะ ID Line ก็จะเป็น ID Line นี่นะคะ หรือว่าอยากจะติดตามงานในระบบ Facebook นะคะ ก็จะเป็นวัชรกรวรรณปักศิลป์นะคะ แล้วก็มีเพจนะคะ เพจอุดมพรก็จะเป็นอุดมพรพาเพลินนะคะ และก็ช่อง YouTube นะคะ ช่อง YouTube ก็จะเป็นอุดมพรพาเพลินนะคะหมู่พวกเฮากะติดตามงานกันได้เนาะ อุดมพรก็จะอัดคลิปนะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ ปันพี่น้องเฮาเบิงแล้วก็พืชผลทางการเกษตรนะคะ พี่น้องเฮาอยากได้แบบใดนะคะที่อุดมพรมีกะติดต่อสอบถามกันเข้ามานะคะ ถามได้นะคะ หรือว่าเฮ็ดจังใดนะคะ อุดมพรรู้กะจะตอบพี่น้องเฮานะคะถ้าบ่รู้กะว่าบ่รู้ตัวเนาะ <laughs> นะเอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะคะ กับละมุดกระสวยมาเลนะคะ สวัสดีค่ะ